การมี Sex ช่วยให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น การมี Sex ช่วยให้เราผูกพันกันมากขึ้นจริงไหม เราต้องยอมรับนะคะว่าการมี Sex เนี่ยมันเป็นแรงขับเคลื่อนพื้นฐานของมนุษย์ มันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ แล้วก็สัตว์ทั่วไปค่ะ เพราะการมี Sex มันจะทำให้มีการสืบทอดเผ่าพันธุ์ มีการขยายเผ่าพันธุ์ แต่บางครั้งการมี Sex นะคะ ไม่จำเป็นต้องมาพร้อมกับความรักเสมอไปค่ะ ฟังดีๆนะคะสาว Sex เป็นปัจจัยพื้นฐานที่ช่วยในการขับเคลื่อนการสืบทอดเผ่าพันธุ์ และบางครั้งการมี Sex ก็ไม่จำเป็นต้องมาพร้อมกับความรักเสมอไป ดังนั้นในปัจจุบันเราก็เคยจะได้ยินกันบ่อยๆ มันจะมีความสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆของการมี Sex เกิดขึ้นหลายรูปแบบมาก เช่น One Night Stand หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือที่วัยรุ่นเขาชอบเรียกกันก็คือ FWB Friend with Benefits ซึ่งทั้ง One Night Stand และ FWB เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ของการมี Sex ที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากการมีความรัก แล้วก็อาจจะไม่ได้ต้องการมีความรักในการตอบสนองการมี Sex ครั้งนั้นเลย เพียงแต่การมี Sex ในครั้งนั้นนะคะ มันช่วยเติมเต็มในสิ่งที่ต้องการที่ขาดไปเท่านั้นเอง ทีนี้ในอีกประเด็นหนึ่งนะคะ การมี Sex ของผู้หญิงกับ Sex ของผู้ชายเนี่ย มันจะแตกต่างกัน เราจะเคยได้ยินกันบ่อยๆว่าผู้ชายสามารถมี Sex กับผู้หญิงคนไหนก็ได้ ไม่ใช่แฟนก็มีได้ จึงทำให้ผู้ชายเนี่ยไปเที่ยวแบบอาบอบนวด ไปซื้อบริการ แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่มันเกิดขึ้นกับผู้หญิงหลังจากมี Sex ซึ่งมันแตกต่างจากผู้ชายก็คือ ในขณะที่ผู้หญิงมี Sex กับผู้ชายเนี่ย สมองมันจะหลั่งฮอร์โมนออกซิโทซินออกมา ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้มันจะมีมากในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย ผู้ชายก็มีเหมือนกันแต่มีน้อยกว่า ผู้หญิงจะมีมากกว่าเยอะเลย เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกฮอร์โมนตัวนี้มันทำให้เกิดความรักความผูกพัน ผู้หญิงหลังจากมี Sex แล้วส่วนใหญ่จะเปลี่ยนไป ตอนหลังจากมี Sex กับเขาแล้วมี Sex กับคนรักแล้วเนี่ยผู้หญิงจะเกิดความรักความผูกพันมากขึ้น เพราะว่าสมองมันหลั่งออกซิโทซินออกมา ซึ่งมันจะแตกต่างกับผู้ชาย เพราะว่าผู้ชายเนี่ยออกซิโทซินมันมีไม่เยอะ หลังจากมี Sex ไปแล้วผู้ชายก็ยังรู้สึกเฉยๆ แต่ผู้หญิงเนี่ยจะมีความรักความผูกพันแล้วก็คิดถึงผู้ชายคนนั้นมากขึ้น นี่แหละค่ะ ที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาว่าหลังจากมี Sex แล้วมันช่วยให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น ผูกพันกันมากขึ้น ก็ถ้าอธิบายทางวิทยาศาสตร์ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าสมองของเรามันหลั่งออกซิโทซินออกมา ซึ่งมักจะเกิดขึ้นในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย เพราะเราเนี่ยเพศหญิงมีฮอร์โมนตัวนี้มากกว่า เพราะฉะนั้นนะคะ จากคำถามของน้องสาวนะคะ ที่ถามว่าถ้าเรามี Sex กันแล้วมันจะช่วยให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นไหม ช่วยเราผูกพันกันมากขึ้นหรือเปล่า อันนี้นะคะ มันก็ต้อง มันไม่สามารถใช้ได้กับทุกคนนะคะ หนูเขามี Sex กับเราเพราะอะไร เพราะรักเราหรือเปล่า หรือแค่ต้องการเติมเต็มสิ่งที่ขาดก็คือ อยากมีเซ็กเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองแค่นั้นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็อยากจะเตือนน้องๆหนูๆโดยเฉพาะที่เป็นผู้หญิงนะคะหนูมีเซ็กเนี่ยเพราะว่าหนูอาจจะมีอยากมีเพราะว่าหนูรักเขาจริงๆ แต่สำหรับผู้ชายเราต้องคิดให้ดีนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้ชายเนี่ยเขามีแรงขับเคลื่อนด้านการมีเซ็กในการสืบทอดเผ่าพันธุ์ตามสัญชาตญาณของฝ่ายชายอยู่แล้ว มีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะคะ โดยเฉพาะในวัยรุ่นนะคะ ที่มันพุ่งพล่านนะคะ แล้วอยากระบายออกทางด้านเซ็กอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าถามแม่จ๋าว่าการมีเซ็กช่วยให้ความสัมพันธ์ของเราดีขึ้นไหม เราจะผูกพันกันมากขึ้นไหม อันนี้มันไม่ใช่ตัวแปรค่ะ เซ็กไม่ใช่ตัวแปรนะคะ ถ้าหากว่าเขาจะรักเรา เขาจะผูกพันกับเรา เราเป็นคนที่สำคัญสำหรับเขาจริงๆ ไม่ต้องมีเซ็ก มันก็สามารถทำให้ความรู้สึกของเขาที่อยากจะดีกับเรา มันสามารถเกิดขึ้นได้ โดยไม่จำเป็นต้องเอาเซ็กมาเป็นตัวแปร มาเป็นเงื่อนไขว่า ถ้าเราอยากจะผูกพันกันมากขึ้น มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น เราจะต้องมีเซ็กด้วยกันนะ อันเนี้ยไม่ใช่เหตุผลเลยค่ะ